ວ້າວ ທຸກຄົນ ນ້ອງລັດບໍ່ຄິດວ່າອາວຸດຂອງຝັ່ງໄທຈະມີຫຼາຍຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນ ແລະ ມີແຕ່ລຸ້ນເດັດໆທຸກຄົນ ແລະ ที่สำคัญคือคนไทยเขาผลิตเอง โอ้โห หญิงไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกทุกคน คือคนไทยเขาผลิตรถถังทุกคน และอาวุธหลายอย่างมากทุกคน น้องรัดเห็นแล้วยังแบบออนซอนนะทุกคน ไม่คิดว่าประเทศไทยจะมีอาวุธเด็ดๆเยอะขนาดนี้ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດທິດາ Channel ເດີ້ຈ້າ ພີ່ໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດໄປເລື່ອນເຫັນຄລິບຂອງคนไทยนะทุกคน ที่ลงคลิปเกี่ยวกับโรงงานผลิตรถถังทุกคน โอ้โห น้องรัดเห็นแล้วยังออนซอนนะทุกคน ไม่คิดว่าประเทศไทยจะสร้างได้ขนาดนี้ทุกคน และมีอาวุธที่ล้ำสมัยและทันสมัยเยอะมากทุกคน ແລະ ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມທຸກຄົນ โรงงานผลิตรถถังของคนไทย และที่สำคัญคือผู้หญิงไทยเป็นคนผลิต และเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคน โอ้โห ໄປທຸກຄົນ ໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເນາະ. ກ່ອນຈະໄປຊົມຄລິບ ນ້ອງລັດຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຊ່ອງເນາະ ທີ່ນຳຄລິບເພິ່ນມາຣີແອັກຊັນ ຫຼືວ່າມາເຜີຍແຜ່ໃຫ້ພີ່ໆທຸກคนได้ดูได้ชมด้วยกัน ความอลังการเนาะ แล้วก็สุดยอดฝีมือของคนไทยเนาะทุกคน ไปดูไปชมพร้อมๆกันเลย
ไม่เคยสัมผัสรถถังของจริงมานานมาก เพราะว่าพ้นวัยเด็กมานานแล้ว
เลยมาล่วงเลย 30 ปีแล้ว
อย่างนี้
อันนี้ไม่เคยเห็น
เขาไม่ได้เรียกรถถัง เขาเรียกรถเกราะล้อยาง
รถเกราะล้อยาง
ค่ะ โอ้โห รถเกราะล้อยาง
อันนี้เป็นรถพยาบาล
ค่ะ เป็นพยาบาล
อันนี้มันเป็นรถอะไรครับมาดาม
อันนี้คันนี้เราสร้างขึ้นมาสำหรับเป็นรถพยาบาล ขนพยาบาล ขนผู้ป่วยได้สี่คน
สี่คน
ที่ต้องหนักเพราะว่ากันกระสุนรอบตัว
กันกระสุน
กันกระสุนแล้วข้างล่างก็กันระเบิด
ฮะ
หนา 12 มิล
กันระเบิดได้ กันกระสุนได้ โอ้โห
แล้วนี่คือกันกระสุนนะ ที่เห็นเนี่ยรอบตัวหมดเลย กันกระสุนหมด
ประตูหนักมากท่านผู้ชม
เพราะว่ารถพยาบาลในโลกนี้ไม่มีใครเข้ากันกระสุนกันระเบิด อันนี้เป็นคันแรกที่ทำขึ้นมา
ค่ะ
ผมถามแบบคนไม่รู้เลยนะ สมมุติว่าผมจะโจมตีรถถังเนี่ย สมมติผมเป็นโจรเนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะยิงคือยางอะ แล้วยางเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย มัน
ตรงนี้ยิงนะ ยิงนะ ต่อให้ยิงจนยางฟุบไปหมดนะ ก็วิ่งต่อได้อีก 150 กิโล
ฮะ
เพราะว่าข้างในเป็นรันแฟลต
โอ้ รันแฟลต
รันแฟลต
โอ้ นี่รันแฟลตแล้วเนี่ย
อันนี้พอยิงฟุบไปหมด หรือว่าถูกระเบิดแฟบไปหมด ข้างในจะมียางอีกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่ารันแฟลต
ครับผม
ก็วิ่งได้อีก 150
ก็คือวิ่งไปได้ และอีกอันหนึ่งที่ถาม คือถามแบบ คือเด็กเล่นเกมเคยเล่นเกมมาก่อนเนี่ย แต่ถ้ายิงอีกที่หนึ่งคือถังน้ำมัน แล้วถังน้ำมันมันไปอยู่ไหนอะถ้าเกิดเป็นรถอย่างเงี้ย
ถังน้ำมันกันกระสุน ถังน้ำมันมันจะอยู่ข้างใน ตรงนี้กันกระสุนถังน้ำมัน
เพราะนั้นไม่มีทาง
ก็คือไม่มีทางที่มันจะระเบิดได้ เพราะว่าทุกนี้มันกันกระสุนกันระเบิด
ใช่ ข้างล่างกันระเบิด ตรงนี้กันกระสุนรอบตัว เพราะฉะนั้นถังน้ำมันเติมฝั่งนู้น ถังน้ำมันมันอยู่ใต้เก้าอี้
ค่ะพวกรถถังเขาต้องมีเปลี่ยนล้อยางไหมคะ
มันต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ต้องสวิตช์ยังไงครับเนี่ยปกติยางมันจะหมดไหมอะไรไหม
ก็ถึงเวลาถ้าหมดก็แกะยางออก แต่ว่า run flat ข้างในยังอยู่
ไปดูข้างในก่อนไหม
อ๋อข้างในนี้เหรอ
ข้างในอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบเมื่อกี้บอกเป็นรถพยาบาลนะ
ค่ะ
เปิดให้ดู
ที่
ท่านผู้ชมอันนี้คือแบบโอ้โหหนักมากครับ
ขอลองเปิด
ค่ะ
ดู
ผู้ป่วยใช่ไหมจับตรงนี้ก็จะไปไฮดรอลิกเคลื่อนเข้าไป
โอ้โห
ซึ่งต้องมีแพทย์ทหารอะไร
เคลื่อนเข้าไป มี
อยู่ด้วยอยู่
แพทย์ทหารก็อยู่ได้หนึ่งคนที่มีเก้าอี้นั่ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น emergency
ค่ะ
เขาเรียกว่าฉุกเฉินอะไรกับคนป่วยคนหนึ่งก็ได้ หรือขนผู้ป่วย 4 คนก็ได้
ความต่างกับรถถังปกติอะคะ
ความต่างคือขนาดมันเท่ากันแต่ออกแบบไม่เหมือนกันไอ้นั่นก็เป็นนั่งเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้ได้ 11 ที่นั่งสำหรับรถทหารหนึ่งหมู่
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีเก้าอี้นั่งแต่ก็เป็นอย่างนี้
รถคนป่วยอันนี้
แล้วมันก็ต้องมีอุปกรณ์ทางการแพทย์
ใช่ต้องมีติด
เป็นเรื่องใหม่มาก
เป็นเรื่องใหม่มาก อันนี้คือรถเกาะล้อยาง
ค่ะค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูเลย
ค่ะ
นี่อารมณ์ประมาณว่า
โอ้ย
อันนี้คือผมจะไปรบในตะวันออกกลางตะวันออกกลาง
อ่า
ไปรบหรือไปช้อปปิ้ง
เราปิดประตูส่งเขาไปนะคะ
ส่งเขาไปต่อโอ้โหแป๊บนึงเฮ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือ
ช่องรูเนี่ยฮะ
ช่องที่สำหรับยิง
ฮะ
เอาปืนจะอยู่ข้างในใช่ไหมปืนออกมายิง
เหมือนในหนัง
นี่ก็ปิดใช่ไหม
เออ
ปิด
โอ้
อันนี้มัน
อู้นี่เหมือนในหนัง แล้วเวลาเปิดก็คือกดปุ๊บ
เสร็จละเนี่ยก็กดปุ๊บก็ออกเลย
นี่ท่านผู้ชมดู เวลาสมมติว่าเราโดนแบบซุ่มยิง แล้วก็เอาปืนออกมาตรงนี้ แล้วก็ยิงจากตรงนี้ได้ โอ้โห นี่เรียกว่า
ค่ะ
รถเกาะ
ตอนนี้มาดามส่งขายตอนนี้ที่ไหนบ้างคะประเทศไห
อันนี้ขายตัวนี้ขายไปประเทศมาเลเซีย
โอ้
สัญญานั้น 200 คัน แต่ส่งไปแล้ว 20 ต้องค่อยๆ ทยอยส่ง
ครับผม
ค่ะนี่ก็รถคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้าย
นี่สำหรับประเทศอาหรับ
อันนี้นี่ผมรู้เลย ผมเห็นในทีวีเวลาข่าวของอัลจาซีร่าออกเนี่ย จะเห็นอันนี้ตลอดสีนี้เลย
แสดงว่าอยู่ประเทศอาหรับ
เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของสีธรรมชาติให้กลมกลืน
ให้มันพรางตัวได้อะไรอย่างนี้ในทะเลทรายใช่ไหมฮะ
ค่ะ แต่ตัวนี้มีข้อพิเศษ
ครับผม
อันนี้พวงมาลัยซ้ายใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วตัวนี้นะก็จะข้างในจะมีพิเศษที่เติมลม อย่างรถถังเธอไปเคยไปประเทศทะเลทรายไหม
ใช่เวลา
จะเข้าทะเลทรายเธอต้องปล่อยลม
ให้ยางมันอ่อนที่สุดไม่งั้นมันจะติดลม
ใช่
และอันนี้คือมาดามจะบอกผมว่า อันนี้สามารถปล่อยลมได้
อยู่ข้างใน กดปุ่มลมมันก็จะปล่อยออก
ปล่อยฟีบเลยเป็นแบบเหลือแต่แม็กเลยพูดง่ายๆ
ใช่
โอ้โห ก็วิ่งในบดทรายไปได้
run flat เหลือแต่ run flat
ครับ
แล้วมันก็วิ่งในทรายได้มันไม่ฟรี
มันไม่ติดลม
แล้วพอหลุดออกมาก็เติมลมได้
พอหลุดออกจากทะเลทรายเธอก็กดปุ่มเติมลมอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องติดเครื่องมือแบบนี้เข้าไป
อันนี้ส่งไปที่ไหนคะ
ส่งไปอาหรับ
อาหรับอื้อหือมีนี่ครับ โอ้โห นี่ไป
ถ้าจะเป็นปืนรอบตัวของเรานี่นาทีหนึ่งได้1,000นัดมันยังไม่เยอะของประเทศอื่นนะเขานาทีหนึ่ง3,000นัด
การจัดเรียงที่นั่งข้างในก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าว่าเขาต้องการ
เป็นสองสามสองสามสาม
เพราะอันนี้เป็นแถวตอน
ใช่แล้วแถวตอนแล้วมันเหมือนกับมันมีหลายแบบอะมีสองมีสามแล้วก็ข้างในนั่งอีกแบบหนึ่ง
แล้วแต่ว่าประเทศกองทัพแต่ละประเทศจัดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้ากองทัพอาหรับเขาจับแบบนี้เขาก็บอกว่าให้เราทำแบบนี้ อย่างตะกี้รถพยาบาลใช่ไหมเราก็จะยากอันหนึ่งคือพยาบาลนี่นอกจากการกระสุนการระเบิดเวลาวิ่งเขามีโช้คอัพ คนในที่เป็นผู้ป่วยนะข้อที่หนึ่งมีแอร์เพราะที่นั่นเป็นทะเลทรายมันร้อน
ครับ
แล้วมีโช้คอัพไม่สั่นสะเทือน เพราะคนป่วยสั่นสะเทือนไม่ได้
ไม่ได้ แล้วพวกนี้รถพวกนี้มันเป็นแหนบหรือมันเป็นอะไรครับ
นี่เป็นเขาเรียกว่า monocoque
Monocoque
Monocoque คือมาดัดเอง ดัดเองนะ
ครับ
แต่โช้คอัพเราก็ใส่
อ๋อใส่โช้คอัพด้วย
สปริงเอาไว้
แต่ตัว suspension เป็น monocoque ตัวนี้
จริง ๆ รถถังหรือรถเกาะล้อยางมีกี่แบบคะหลักๆอะค่ะ
รถมีสองแบบ รถเกาะมันมีสองแบบ รถเกาะล้อยางกับรถเกาะสายพาน
รถเกาะอ๋อไอรถแบบนี้
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า armor wheel armor wheel vehicle แล้วก็ armor track vehicle
Track
คือเขาเรียกว่ารถเกาะสายพาน
Track
รถเกาะสายพาน เช่น M113 M60 M48 พวกนั้นเป็นสายพาน
แสดงว่าตัวแปรอยู่ที่ล้อ
ถูกต้อง
ถูกไหม
คือความแตกต่างของรถเกาะเนี่ยก็คือล้อที่มันเป็นล้อแบบนี้กับล้อที่มันเป็นตีตะขาบแล้วกัน
สายพาน
ใช่
ฟังให้ฟังง่ายๆ
โอเค
โอเค
โอ้พี่น้องอาวุธฝั่งไทยมีแต่ของเด็ดเด็ดๆทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะทุกคน ก็คืออาวุธไทยนะมีอาวุธที่เด็ดเด็ดๆเยอะมากทุกคนและมีอาวุธที่ทันสมัยและล้ำสมัยเยอะจริง ๆ ทุกคน ก็คือคนไทยเก่งอ่ะดิทุกคนค้นคิดออกแบบทุกคน การสร้างการผลิตทุกคนคือความคุ้มกันหรือว่าเกราะคุ้มกันหนาแน่นทุกคน อันนี้น้องรัฐเห็นแล้ว ยังชื่นชมประเทศไทยนะทุกคนมีคนเก่งเยอะมากทุกคน และคลิปนี้ทุกคนสิ่งที่สำคัญคือหญิงไทยเป็นคนที่ค้นคิดหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาผลิตขึ้นมาทุกคนยอมรับเลยว่าหญิงไทยเก่งจริง ๆ ทุกคน หญิงไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกทุกคน โอ้โห และอาวุธของประเทศไทยนะทุกคนมีเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นรถถังทุกคนและรถ มีหลายอย่างทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ซีซ่าของฝั่งไทย ถ้าเป็นเครื่องบินก็มีหลายแบบมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกริพเพน F-16 แล้วก็หลายๆ อย่างนะทุกคน นี่แหละทุกคน ประเทศไทยทุกคน คือมีอาวุธที่ล้ำสมัยเยอะมากจริงๆ ทุกคน บอกได้เลยนะ ถ้าประเทศไหนที่คิดจะมาต่อสู้หรือว่ามาคิดร้ายกับฝั่งไทยนะทุกคน คือแบบ โอ้โห คิดหนักแน่นอนทุกคน การที่จะมารุกรามประเทศไทยนะทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน นี่แหละเพิ่นว่าทุกคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วก็ค้นคิดประดิษฐ์ขึ้นมาแบบมีแต่ของใหม่ๆ และเทคโนโลยีคือทันสมัยสุดๆ ทุกคน ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດກະພາທຸກคนมาดูมาชมโรงงานผลิตรถถัง หรือว่ามาดูการผลิตอาวุธของประเทศไทยทุกคน ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປຂອງນ້ອງລັດເດີ້ຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ ສະບາຍ.